สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูรีวิวนะคะ แก้เสริมคางปรับรูปหน้านะคะ ให้สวยเรียวขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นก่อนทำนะคะ ก็คางเดิมก็จะมีความสั้นนะคะอ่าก็ยังไม่ถูกใจของคุณลูกค้านะคะ ก็เลยต้องมาเสริมที่ wsn clinic นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรึกษาคุณหมอกันเลยนะคะ คุณหมอก็จะ ให้ดูซิลิโคนนะคะ แล้วก็วัดขนาดซิลิโคนนะคะ ว่าตัวไหนเข้ากับใบหน้าของคนไข้นะคะ นี่ก็จะประเมินออกแบบวิเคราะห์โดยคุณหมอพิกุลนะคะเนาะก็จะทำการออกแบบนะคะ ปรับรูปหน้าให้สวยเหมาะกับคนไข้นะคะ นี่ก็จะเป็นหลังทำเสร็จทันทีเลยนะคะ บอกเลยว่าอาการบวมช้ำคือน้อยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคางได้รูปได้ทรงสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะมุมข้างหรือว่ามุมหน้าตรงนะคะ ไม่ว่าจะมุมไหนก็รอดนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกมุม นะคะที่หลังทำเสร็จทันทีนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ มุมข้างก็รอดนะคะ บอกเลย